ครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้า สถานีรถไฟเมืองลี่เจียงนะครับ เราจะนั่งรถไฟความเร็วสูงนะครับ จากเมืองลี่เจียงนะครับ ไปคุนหมิง ด้วยรถไฟเที่ยว 5:03 น.นะครับ ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด ก็คงต้องกินมาม่าในรถไฟ ไปถึงอาหารมื้อเย็นน่าจะไม่มี ดูสภาพสถานีรถไฟนะครับ เมืองลี่เจียง